สูงหน่อยครับ พร้อมครับพี่ป้อย
ขออนุญาตพี่ต่อคือเมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่ลงมาเกือบจะ มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นณณตอนนั้นฮะคือคิดคิดไหมครับว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเอ๊ะเขาจะมาหาเรื่องอะไร
ผมน่ะคงไม่มีเหตุหรอกเพราะนี่คือสถานีตำรวจต้องให้เกียรติสถานที่
ครับ ครับ
นะแต่เมื่อลงมาพบหน้ามันเขาก็ตะโกนใส่ผมก็ด้วยคำพูดที่หยาบคาย
ครับ
นี่นี่สังคมสื่อมวลชนฮะก็ดูเอาเองแล้วกันผมก็ยืนนิ่งๆก็ขำก็ยิ้มของผม
ครับ ครับ
นะเรื่องแบบนี้แล้วเขาก็เดินเข้ามาอันนี้ว่าไอ้ถ้าเข้ามาใกล้ตัวผมอันนี้ผมก็จะต้องป้องกันตัวหรอกก็คงไม่มีหรอกมันก็นะ
ครับ
เราก็ต้องสวนกลับไปแต่บังเอิญเจ้าหน้าที่เขาอยู่ด้วยเขาก็กันและดึงทางนั้นออกไปผมก็ยืนของผมเฉยๆไม่ได้ถอยหรอกไม่รู้จะถอยไปไหนใช่ไหม
อืม ครับเห็นเห็นมีช่วงหนึ่งโทษทีฮะเขามีการท้าบอกว่าแน่แน่จริงลงมาอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวตัวตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่อ
อืม นะครับ ครับ อืมนี่มันไม่ใช่เวทีมวยนะ <laughs> ไม่ใช่งานวัดนะ
ครับ ครับ
<laughs> สถานที่ราชการเออ
อืม
มันก็ควรจะแค่นี้มันก็เห็นหน้ามันก็คงจะยุติได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ระดับผู้กำกับสนก็ก็ยืนอยู่
ครับ
นะอย่างเงี้ยหรือว่าสื่อเราก็แทบจะทุกสำนักก็ก็ก็อยู่ด้วยครับ
อ่า ครับ
ไอ้ลงมาพระพูดคุยกันด้วยดีผมก็พร้อมพูดคุยหมายถึงพูดพูดคุยกับสื่อนะเพราะกับเขาคงไม่มีเหตุใดต้องพูดคุยแล้วเพราะอะไรที่
อืม ครับ อื ม
มันล่วงละเมิดผมและผิดกระทำผิดต่อกฎหมายผมก็แจ้งความก็เหมือนอย่างที่แจ้งไล่แจ้งไปเรื่อย
ก็ว่าตามกฎหมาย ครับ เห็นเห็นว่าวันนี้
วันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับวันนี้ก็เห็นว่ามีหลักฐานส่วนหนึ่งที่เอามาเพื่อจะดำเนินการเอาผิดเขาข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ ใช่ใช่ก็ถูกถูกก็คือให้พนักงานเป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนแต่
ครับ อืม
ผมคงต้องมาแจ้งไว้ก่อนและให้พนักงานสอบสวนเขาขยายผลต่อไปเพราะในการพูด
ครับ ครับ
ถึงผมในช่วงหลังๆก็ถึงใช่ผมแหละแต่เขาก็เลี่ยงแล้วที่จะไม่ระบุชื่อเมื่อไม่ระบุชื่อเนี่ย ก็เรา เรารู้ตัวว่าเป็น เราคือเป็นผมแน่แต่
อ่า
ก็ต้องให้พนักงานสอบสวน
พิจารณาให้อีกที
ครับครับ
ครับแล้วอย่างโทษทีฮะอย่างเมื่อกี้มันมีคำพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมีการเอาผิดเพิ่มเติมข้อหาเรื่องหมิ่นประมาทซึ่งหน้าหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนั้น
อ่าเรื่องความผิดแต่มันเรื่องนี้มันคือเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าอยู่แล้ว
ครับ
และเป็นการกระทำในคือให้เรารู้สึกอับอาย ต่อหน้าคนประชาชนเมื่อเมื่อมีการเผยแพร่ภาพออกไป
อืม
เหล่านี้นะมันก็เป็นข้อหาคือเป็นข้อหาเดียวแต่พฤติการ
ครับ
มันก็สามารถจะบรรยายได้
ตามการจ่ายวาระ ครับ
และ และพฤติการของเขานี่ก็กระทำต่อหน้า
อืม
พนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยสื่อมวลชนด้วยอย่างนี้นะ
อ่า ครับ
ลักษณะอย่างนี้ก็ ผมจะไปเขาจะพูดถึงผมยังไงก็สุดแล้วแต่ผมก็ยืนเฉยไม่ได้ตอบโต้สักคำแต่ก็ได้ยินได้ฟังนะก็มีคำพูดหยาบคายหลายคำพูด
อืม ครับ
แล้วเกินกว่านั้นอีกอย่างเงี้ยมันก็มันอยู่อยู่ในมันบันทึกกันไว้หมดแล้วนี่
ครับครับ
ขึ้นไปทันในช่วงนั้นก็จะเห็น
อา ๆ ใช่ เพราะพี่ต่ออยู่ข้างบน
คือพอผมทราบทราบว่าเขาอยู่ข้างบนนะเพราะเขาจะมามามอบหนังสือให้กับ
ครับ ครับ อืม
ให้กับโจ๊ก
ครับ
ผมก็ผมก็ขึ้นไป
อืม
เพราะในหนังสือเนี่ยเนื่องจากเขามีไลฟ์สดนะผมก็ผมก็เปิดฟังอยู่ผมก็ได้ยินในหนังสือที่มาร้องเรียนกับโจ๊กกล่าวหาผมเนี่ยก็มันก็หลายเรื่องแล้วก็ระบุ
ครับ แสดงแสดงว่า โทษทีครับ ใน ในเล่มนั้นมันก็มีการพูด
มันระบุชัดเจนไงคือในหนังสือเนี่ยไม่ไม่เป็นสันขวานละใช่ไหมจะเป็นสันทนะประยูรรัตน์เลย
ครับ ครับ มันมีการพูดถึงชื่อบุคคล อ๋อ
ซึ่งพอผมก็ผมก็ได้ยินเป็นชื่อผมแล้วเขาอยู่แค่ตรงชั้นสามผมก็ต้องขึ้นไปแต่พอขึ้นไปเนี่ยมีเจ้าที่ตำรวจเขาปิดล็อกไม่ให้ผมเข้า
ครับ ครับ อา
ไม่ให้เข้าผมก็ยืนฟังอยู่หน้าประตูก็ด้วยกันนี้นี่พอยืนฟังเนี่ยมันก็ มันเขาก็เขาก็ยังอ่านไปเรื่อยนะข้อความที่เขาเตรียมมาหนังสือนะก็คือการอ่านเนี่ยเจตนาถ้าจะยื่นหนังสือก็ยื่นในซองส่ง
อา อา อ๋อ
กับกับทางโจ๊กก็จบแต่นี่เขาก็เอาหนังสือออกมาเลยแล้วก็อ่านไปนะอ่านตามที่เขาร้องก็ทุกคนก็ได้ได้
ครับ มีการพูดถึง ครับ
ได้ยินใช่ไหมฮะอันนี้ก็ลักษณะก็เหมือนจะก็ก็
อืม
กล่าวร้ายให้ร้ายผมมาให้เสียหาย
ครับ ครับ
อ่าปั๊บนะอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เลยถึงในเมื่อผมอยู่ตรงนั้นผมได้ยินกับหูอ่ะผมก็เลยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องผมพูดไม่สุภาพนิดนึงผมก็เคาะประตูตึงตึงตึงใช่ไหม
อ๋อ ก็เพื่อเพื่อ เพื่อที่จะบอกว่า เฮ้ยเราก็อยู่ตรงนั้นอา
แล้วผมก็บอกผมก็ตะโกนบอกกูอยู่นี่อ่าอ่าปั๊บเขาก็เลยตัวเขาก็เลยหันมาพอเขาหันมาเห็นผมนะเห็นผมอ่าทางผู้กำกับ
ครับ อือ ๆ
สน.ทองหล่อเขาก็เลยเดินมาที่ประตู
ครับ
อ่าบอกว่าครับงั้นเดี๋ยวเชิญพี่ต่อที่ห้องทำงานผมผมเราบอกอย่างนี้ น้องน้องไปบอกโจ๊กเพราะวันนี้โจ๊กเข้ามาเป็นเข้ามาประชุมนะต้องให้โจ๊กเนี่ยเข้ามาบอกผม
ครับ อืม
ว่าเดี๋ยวมาพบมารอมาคุยกันต่อที่ห้องทำงานน้องอย่างนี้ก็โอเค
ครับ
อ่าก็หลังจากนั้นสักพักก็ก็ก็เลยโจ๊กเขาก็เลยเดินมาแล้วก็ก็เขาก็เลิกประชุมแล้วเขาเดินมา
ตอน ตอนที่โทษทีครับพี่ต่อลงมาคุยกับพี่โจ๊กที่ห้องผู้กำกับข้างล่าง
เดินมา
อันอันนั้นก็
ใช่ใช่
ก็ ก็มีการคุยแลกอา
ก็คุยนะเขาคุยมาแล้วก็ผมก็คุยก็ถามเขาทุกอย่างเหมือนกันก็มันไม่ใช่ว่ามาเคลียร์ตัวเองแต่มันจังหวะมาเจอกันเพราะเพราะมาเจอเขาได้ผมทำหนังสือถึงเขา
ๆ ครับ
ยื่นไปแล้วเมื่อวันก่อนทั้งทั้งโจ๊กทั้งต่อศักดิ์รองต่อศักดิ์ด้วยสองคนผมทำหนังสือยื่นไปแล้วเรื่องเอ่อเรื่องคดีที่ที่
อา ครับ ครับ
ของโรงแรม
ครับๆ
เดวิดเขา
ครับ
ก็ถึงคุยใช่ไหมแล้ววันนี้ก็ในเมื่อคุยกันก็ถามกันส่วนตัวก็ผู้กำกับทองหล่อก็นั่งฟังอยู่ด้วยร่วมฟังแล้วก็คนของโจ๊กอีกคนหนึ่งก็ร่วมฟังผมก็พูดในทุกประเด็นเช่นคือในเรื่องของที่ท้องที่เกิดเหตุสน.ทองหล่อใช่
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องธุรกิจจีนสีเทาอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวผู้กำกับทองหล่อแต่โจ๊กเขารับผิดชอบก็พูดไงพูดว่าซึ่งผมก็ถามเพราะในหนังสือที่ผมได้ยินชัดเจนเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
มีคนไทยปกป้องไอ้กลุ่มธุรกิจจีนสีเทาไอ้ผมก็ถามเลยสิใช่ไหมว่าโจ๊กถ้ามีอะไรเกี่ยวกับผมที่บอกว่าคนไทยไปปกป้องนะหรือไปรับผลประโยชน์เนี่ยโจ๊ก อ่า บอกผมผมไปพบได้ทันทีนะไม่ต้องเสียเวลาหรือถ้ามีเอกสารผมจะส่งเอกสารให้คุณตรวจสอบนะคุณก็ตรวจสอบผมบริสุทธิ์ใจนะไม่ต้องมาให้ให้เสียเวลาแต่สำหรับคนอื่นผมไม่เกี่ยวนะคุณก็ดำเนินการของคุณไปผมก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเขาซึ่งเขาก็ยืนยันว่าจนถึงณวันนี้ไม่มีในเรื่องของพี่ต่อเกี่ยวข้องเลยนะเพราะผมก็พูดเหมือนทุกคนน่ะผมผมก็นั่งคุยได้แบบพ่อค้านักธุรกิจแต่ธุรกิจมันไม่เกี่ยวกันนะและธุรกิจเขาที่เมืองไทยผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้มีหุ้นไม่ได้มีชื่อหรือมีธุรกรรมการเงินโอนไม่มีทั้งสิ้นอันนี้ตรวจสอบได้ต่างประเทศอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ในนี้ในอำนาจของของตำรวจไทยไม่มีแน่นอนผมก็พร้อมทุกอย่างก็เคลียร์กันก็จบไม่มีอะไรครับ
ได้ครับพี่ต่อขอบคุณมากเลยนะครับพี่
นะเอานะ